แต่ว่าโล่มันก็ ไม่สิโล่มันก็ได้แค่ turn 2 turn เดียวเหมือนกันนะว่าไป โล่มันอยู่ไม่นานเพราะว่า โล่มันเข้ามารอบแรก2 turn แล้ว turn อื่นมันก็น้อยนะว่าจริงๆอ่ะ โล่มันก็ได้2 turn เหมือนกัน สูสีกับฟูมาแหละไม่ต่างกันมากหรอก สรุปว่า damage น่าจะสูสีกันพอๆกัน ฮันนิบาล ไม่น่าไหวแล้วเราจะ ผมปัญหาคือฮันนิบาล ผมไม่สามารถทำ attack ได้ครับ ผมไม่สามารถรีด attack ให้มันสูงสุดได้อะ คือมันจำเป็นจะต้องใช้ตัวที่ attack สูงสุดเพื่อให้แม่ชีมันเลี้ยงไง ตอนนี้คือเราอุตส่าห์เอาแม่ชีมาช่วยเลี้ยงเลือดแล้วเนี่ยมันก็เลย เหลือ7หลอดแล้ว อึดไว้ลูก เฮ้ยพล็อกดิ เฮ้ย อึดไว้อึดไว้อย่าพึ่งอย่าพึ่งไป เออ งัดขึ้นมาเออนั่นแหละ คุณชาลี่มาดูนี่แล้วมาลุ้นกันแล้ว <laughs> เป็นไงล่ะพลังของแม่ชี เฮ้อเฮ้อไอ้เจ้าหนอนโง่ คุณชาลี่ผ่านแล้วนะ เรียกผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับ เราผ่านด้วย ทีมใช้ตัว SR <laughs> ใครจะไปคิดว่าเอา SR มาลง <laughs> เป็นไงล่ะ เราไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ตัวอะไรหรูหราเราใช้น้องแม่ชี SR <laughs>